การทำแซกีจริงๆแล้วก็คือการไปเอาพลังของธรรมชาติ น้ำ ไม้ ไฟ ดิน และก็ทองมาปรับความสมดุลให้กับชีวิตของเราในขณะที่เรายังอยู่ แซกีกับฮวงซุ้ยต่างกันยังไงครับ
ฮวงซุ้ยเนี่ยมันมาจากภาษาจีนรากศัพท์ก่อนนะคะฮวงหรือว่าเฟิงแปลว่าลม
ลม
ใช่ค่ะซุยหรือว่าสุยคือมาจากคำว่าน้ำ
น้ำ
เฟิงสุยในภาษาจีนกลางนะคะให้เรียกสองศัพท์ถ้าเราเรียกว่าฮวงจุ้ยก่อนคนจะนึกถึงอะไรที่มันเป็นด้านที่คนเป็นมากกว่าแต่พอพูดคำว่าฮวงซุ้ยเขาก็จะนึกถึงสุสาน
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นคำคำเดียวกัน
เป็นคำเดียวกันค่ะทำแซกีมันคือส่วนผสมหนึ่งของฮวงซุ้ยเป็นแขนงหนึ่งฮวงซุ้ยหรือฮวงจุ้ยเนี่ยภาพใหญ่มันแตกได้หลายอันทีเนี้ยแซกีอ่ะมาจากรากศัพท์ภาษาจีนมันแปลตรงๆได้ว่าแปลว่าการเสริมดวง
ผมเห็นตั้งแต่ที่เราเดินขึ้นมาเนี่ย
ค่ะอาจารย์
ไล่ขึ้นมาเนี่ยเนินกว้างมาก แล้วก็มีหลากหลายรูปแบบสำหรับแซกีที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อถ้าพูดถึงแซกีจริงๆอาจารย์ที่เห็นนะคะคือถ้าเรียกง่ายๆตรงนี้ค่ะเรียกว่าแปลงฝังหรือฮวงซุ้ยอะค่ะอาจารย์ทีเนี้ยจะเห็นว่าฮวงซุ้ยเราอะมีหลากหลายขนาดมากเลยค่ะอาจารย์ไม่ว่าจะบางคนแบบอยู่เป็นสาวโสดสวยๆอะฝังคนเดียวได้ไหมได้คู่ภรรยาสามีแบบมีชีวิตอยู่กันมานานแล้วขอฝังคนละหลุมได้ไหมฝังเดียวได้ค่ะเรามีแบบเดียวหรือว่าบางคนแบบเอ้ยอยากจะอยู่เป็นคู่ต่อไปแล้วก็มีแบบคู่นะคะอาจารย์ถ้าเกิดมากไปกว่านี้นะคะอย่างเช่นแบบครอบครัวค่ะอาจารย์บางคนอยากจะมาวางแผนเป็นพ่อแม่ลูกรวมคุณปู่คุณย่าด้วยด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ อืม
เราก็จะมีสองขนาดให้เลือกขนาดแรกนะคะสำหรับเป็นขนาดแบบครอบครัวก่อนถ้าขนาดที่ดีกว่านี้อีก luxury ไปเลยอะค่ะเป็นแบบเรียกว่าตระกูลยิ่งใหญ่เลยอยู่กันเป็นแบบหลายสิบคนเลยค่ะอยากจะใส่ความเป็นแบบ background ของบ้านเข้าไปว่าเอ๊ะบ้านเราอาจจะเป็นนักร้องมาก่อนคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรเงี้ยให้มีดนตรีขึ้นในบ้านเราก็ได้สามารถมาวางแผนกันได้เลยอะไรเงี้ยค่ะเรามีหลายขนาดมากมายค่ะอาจารย์
เรียกว่ามีแบบเดี่ยวแบบคู่ แบบครอบครัวเล็ก ครอบครัวใหญ่แบบทั้งตระกูล
ครอบครัวพิเศษทั้งตระกูลแค่ค่ะมีมาออกแบบกับเราได้ค่ะใช่ค่ะอาจารย์ทำไมต้องเลือกซื้อนวาน่าอย่างเงี้ยค่ะถ้าอาจารย์สังเกตตั้งแต่เรามาเดินโครงการค่ะอาจารย์อาจารย์จะรู้สึกถึงบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงก่อนค่ะ
ครบเลย โอ้โห ปลอดโปร่ง ได้รับพลังเต็มๆเลยชอบที่สุดเลยคือพลังของพระอาทิตย์ แล้วก็ที่สำคัญร่มรื่นเรื่องของต้นไม้
ค่ะ
ดีอีกเรื่องหนึ่งคือทิวเขาที่โอบล้อมเวลาเราขึ้นไปบนเนินเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลย
ค่ะ อาจารย์คะสิ่งแรกที่สำคัญก่อนจะต้องถูกหลักฮวงจุ้ยที่ดินบริจาคเลือกไม่ได้แต่เนวาน่าเนี่ยเราเราบอกชัดเจนว่าเราเป็นรูปแบบเอกชนเพราะฉะนั้นที่ดินของเราเนี่ยค่ะเราต้องเลือกสรรตามหาใช้เวลาประมาณเกือบสามปีในการเลือกที่ดินแปลงนี้การันตีแน่นอนว่าฮวงจุ้ยเราดีแน่นอนสิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นเราไม่ได้มองแค่ว่าฮวงจุ้ยดีอย่างเดียวเรามองว่าลูกหลานที่มาไหว้ในอนาคตจะต้องได้รับบริการจะต้องมาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีเช่นเดียวกันเราก็เลยเอาเรื่องเกี่ยวกับหลักการจัด
อืมมิน่า
landscaping หรือว่าการจัดสวนให้มันสวยงามอย่างเงี้ยค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกจะต้องครบครันเมื่อกี้เราไปชมแล้วหนึ่งบริการคือในส่วนของฮวงซุ้ยหรือสุสาน
อืม
ทีเนี้ยเรามาอยู่ในโซนที่สองคือเป็นเทพเต่ามังกรก็คือการทำแซกีเสริมดวงถ้าพูดถึงการเสริมดวงสิ่งหลักๆที่คนเราอยากได้แน่นอนพลังอำนาจบารมีและอายุยืนยาวเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นเทพเต่ามังกรอาจารย์จะสังเกตเห็นว่าหัวท่านเป็นมังกรตัวแล้วก็เป็นเต่าซึ่งสัญลักษณ์ของมังกรคืออะไรคะอาจารย์
อำนาจบารมี
ใช่ค่ะตรงมากเต่าคืออะไรคะอาจารย์
เราก็อายุยืน
สุขภาพดีใช่ค่ะนี่คือสิ่งที่แทนการทำความหมายของการทำแซกีได้ดีมากเราก็เลยหยิบยืมเอาสัญลักษณ์ของท่านนะคะทีนี้มันก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปของบริการตัวที่สองที่เนวาน่าออกมาคือการทำแซกีผ่านเทพเต่ามังกรนะคะในโซนนี้ค่ะอาจารย์
สุขภาพดี ที่ที่เรายืนอยู่นี้เรียกว่าอะไรครับ
อ่าอันนี้อาคารเก็บอัฐิค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะก็จะสามารถเก็บเป็นในรูปแบบของอัฐิได้ค่ะถ้าเกิดใครที่อาจจะไม่ได้มีธรรมเนียมสำหรับการฝังแบบเป็นแปลงฝังหรือฮวงซุ้ยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าค่ะเพราะว่าคนไทยเราก็เผาแล้วก็เก็บในช่องเก็บอัฐิเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาในเนี้ยจะเห็นว่าหนึ่งนะคะหนึ่งกิมมิคของอาคารนี้โดยเฉพาะข้างหน้าจะเห็นเลยว่าเป็นรูปของพระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ
อืม
ต้องเปิดถึงจะเห็นรูปเป็นรูปที่คนเสียอยู่ด้านในค่ะอาจารย์
โอ้
เราอยากให้ผู้วายชนของเราเหมือนได้ไปอยู่ในอ้อมกอดของท่านเพราะท่านเป็นเรียกว่าสัญลักษณ์ของความเมตตาปราณีอะค่ะให้ท่านได้ดูแลบรรพบุรุษของเราอันนี้หนึ่งกับสองเราจะมีการเปิดบทสวดตลอดเวลาค่ะอาจารย์หรือแม้กระทั่งว่าการออกแบบในนี้อาจารย์จะเห็นเลยว่าใช้สีทองแล้วก็สีแดงเป็นหลักคือมันเป็นสีของพลังอำนาจสีของบารมีสีของความร่ำรวยค่ะอาจารย์
สีของความเป็นมงคล
บ้านทุกหลังลงท้ายด้วยเลขแปด
อ
แปลงฝังก็เหมือนกัน
ืม
หรือว่าเต่ามังกรที่เราดูไปแล้วก็เหมือนกันทุกอย่างเราจะเป็นมงคลหมดค่ะอาจารย์
ก็คือสามโซนที่เรามี
ใช่ค่ะอาจารย์
เราเอาใจใส่ในทุกๆเรื่องเพื่อความเป็นสิริมงคล
ใช่ค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะฮวงจุ้ยดูแลการบริการดูแลสิ่งอำนวยความสะดวกดูแล ศาสตร์มงคลทั้งหลายเราเอาเข้ามาใช้หมดค่ะอาจารย์เรามีแบบช่องเดี่ยวกับช่องคู่นะคะอาจารย์ช่องเดี่ยวคืออยู่ได้หนึ่งคนราคาตั้งแต่ สี่หมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ถ้าเป็นคู่ก็จะอยู่ได้ไม่เกินสองคนจะอยู่หนึ่งหรือสองก็ได้ค่ะอาจารย์อันนี้ก็ราคา เจ็ดหมื่น ถึง แสนสี่ ค่ะราคานี้นะคะคือรวมค่าส่วนกลางแล้วไม่มีจ่ายรายปีค่ะเทียบกับหลายๆที่ถ้าอาจารย์เคยใช้บริการจะรู้เลยว่าหลายๆที่นี่ถ้าไปใช้ค่าสถานที่แรกเข้าก็ต้องมีก้อนหนึ่งรายปีก็ต้องมีก้อนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่อันเนี้ยค่ะสมมติว่าเราเริ่มต้นอยู่แบบเดี่ยว สี่หมื่น บาทค่ะอาจารย์ตลอดไป ไม่พอรักษาความปลอดภัยสามร้อยหกสิบห้าวันไม่ต้องกังวลค่ะมาแล้วเอ่ออัฐิจะหายไปอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเวลาเปิดเนี่ยค่ะเปิดได้แค่ชั้นแรกถ้าอยากจะเปิดชั้นสองต้องแจ้งเจ้าหน้าที่บรรพบุรุษของเราก็ได้อยู่ในที่ที่สะอาดสวยงามแบบนี้ค่ะปลอดภัยแน่นอนอาจารย์
อืม ปลูกความมั่งคั่งในปัจจุบันให้ผลแห่งความรุ่งเรืองงอกเงย ตราบชั่วลูกชั่วหลานที่เนอร์วาน่า เมมโมเรียล ปาร์ค